อ่าโยไฮสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมโมเดลในรายการ วี เอส Gamer ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะมาสอนทำประตูเลื่อนนะฮะ โอเค งั้นก็เราก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราก็รีบสร้างกันเลย อย่างแรกนะคะ ก่อน อย่างแรกที่เราต้องเตรียมคือ repeater พูดผิดพูดถูกขออภัย โอเค ตัดตามนี้เลยนะครับ ต่อไป นี่ไอ้ไอ้นี่ขาดไม่ได้ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ ผมขอเป็น อืม เอาบล็อกอะไรดีอะ เอ นี่ดี นี่ดีไม่ดีไม่รู้เลย โอเค งั้นเราก็มาเริ่มสร้างก่อนอื่น วางนี่ แล้ววางบล็อกที่เราจะใช้นะครับ แบบนี้ โอเค วาง ไอเลื่อนเลื่อน เว้นให้มันสองบล็อกแล้ว วางนี่ แล้วก็แบบนี้ ตุ๊บ ตุ๊บ แบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราลืมอีกแล้ว ดูบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกนะฮะ ก็วางแบบนี้เลย วางตามที่ผมวาง แบบนี้ก็ได้แหละ เออตาดาดาตานตาดาตาตานตาดาดานตานตาดาดาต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 านโอ้อ้าวแบบนี้มันไม่ confirm ยังไงไม่รู้ เออเปลี่ยนบล็อกดีกว่าถ้าเกิดวางเป็นอันนี้ล่ะ นี่ก็พอๆกันเลย ผมว่าดีสุดนะ เป็น เป็นอะไรเดี๋ยว <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร เอาวาง spawner ดีกว่านะ เอาบล็อกอะไรก็ได้ วางมาแบบนี้ วางที่แบบนี้นะ โอเค พอทำแบบนี้ แบบนั้นเสร็จแล้ว ก็ขุดมาสักประมาณ ขุดตรงนี้สักสามบล็อกนะฮะ ขุด ขุดลงแค่สองนะ ก็วางแป้นเหยียบ เฮ้ย เฮ้ย ผิดผิด เอาขุดแค่ อันนี้แค่สองบล็อกแต่ไอ้ขุดสองเหมือนกันนะ นี่ ขุด ขุด นี่ก็แป้นเหยียบไว้ตรงนี้ ยังขัดใจกับตรงนี้อยู่ งั้นงั้น รู้แล้วเอาอะไร ก็จกดีกว่า นี่นะครับ พอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บ ขุดให้ทะลุไปนู่นเลย หนึ่งสอง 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 โอเค แบบนี้เสร็จนะครับ ให้เราวาง redstone ข้างล่างนี้เลย โอเค นี่ ดูนะ นี่แบบนี้ก็ได้แล้วนะฮะ นี่ก็ ทำแบบนี้เลย นี่ ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่รีบเดินมันก็หนีบคุณนะฮะ ก็ทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ทำเหมือนด้านนั้นแหละ ตึ๊ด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  ตึง ตึง หนึ่ง สอง หนึ่งสอง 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 หนึ่ง สอง นี่ นี่ แล้วก็ตามนั้นนะฮะ แล้วเราอาจจะสร้างเป็น บ้านนะครับ ตามใจคนที่จะบัณฑิตอะไรปาดิตอะไร นะครับ ก็ ง่ายๆนะ ง่ายโคตร โอเค นี่นะ ต้องวางให้ตรงกับอันนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ คุณจะวิ่งเข้าไม่ทันก็จะเป็นแบบนี้ โดนบี้ดูนะ นี่ผมใช่ไหมครับ เวอร์ชั่น ศูนย์ จุดสิบห้าจุดศูนย์ Alpha Build หนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นแบบมีมากอะไรอัปเดตเยอะมากมายเลยนะ วู้ฮู้โอ้ยโอ้ยติด ตามนั้น โอเค มา งั้น ขอจบรายการเพียงเท่านี้ นะครับ ใครชอบ ใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆ กด sub สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมครบ อันนี้ผมน้อยๆเลย สิบ สิบ sub ผมจะ แนะนำตัวเองนะครับ โอเค งั้น แค่นี้นะครับ บาย บายบายนะ บาย